สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคะตกปลาสองพระนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ออกหมายนะครับ วันนี้แต่ไม่ใช่เป็นหมายตกปลานะครับ เป็นหมายที่เราจะไปจับกบจับอึ่งกันนะครับ ตอนนี้นะอาจจะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันเป็นตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชมก็ผิดพลาดนิดนึงแล้วครับ เพราะว่าเอาไมค์ไปด้วยนะครับ เอาไมค์ไปด้วย แล้วทีนี้ลืมเปิดบลูทูธครับท่านผู้ชม เสียงมันก็เลยไม่มีนะ ก็เลยต้องได้มาพากย์เอาแบบนี้แหละครับ ไปดูบรรยากาศการจับเขียดจับอึ่งกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปเดินทางไปด้วยรถซาเล้งของเราเองนะครับ เป็นรถพ่วงข้างนะครับ มอไซค์พ่วงข้างนะครับ ไปกันได้หลายคนเลยครับ อันนี้ไปอันนี้ครับ ทีมงานของเรานะครับ มีทั้งหมด5คนนะครับ เราจะไปจับกบจับอึ่งกันนะ ไม่รู้จะวันนี้จะมีอึ่งมีกบให้เราได้จับหรือเปล่านะครับ แต่วันคลิปนี้ขอบอกเลยครับว่าบันเทิงมากๆเลยครับ บันเทิงสุดๆนะครับ แต่เสียดายที่มันไม่ได้มีเสียงในช่วงบรรยากาศที่เราไปจับนะ ให้ได้ชมกันนะครับ <coughs> เราจะขับรถไปแบบนี้เลยนะครับ ตามเส้นทางเลยนะครับ ไปตามทางเลยนะครับ หาเก็บตามทางตามข้างถนนนะครับ ถนนนี้จะเป็นช่วงไร่นานะครับ ของชาวบ้านเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศช่วงไปถึงเลยนะครับ จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เห็นกบเห็นอึ่งเราก็จะเก็บไปนะครับ มีเขียดแล้วก็เก็บเขียดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ พอมาถึงเนี่ยเดินทางมาช่วงนี้ต้องผ่านหมู่บ้านก่อนนะครับผมฝนตกนะครับ ฝนตกเพิ่งจะหยุดกันนะ เราก็เลยพอฝนหยุดเราก็เลยชวนกันออกมาหาจับกบจับอึ่งกันนะครับ เพราะว่าฝนตกแรงครับช่วงนี้นะ พอฝนมาเราก็ออกล่ากันนะครับ เป็นเทศกาลของการออกล่าจับกบจับอึ่งกันนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับท่านผู้ชมดูตามแสงไฟเอานะครับทอมก็ไม่รู้จะพากยังไงแล้วครับ เสียดายเสียงมากเลยนะครับ ลืมเปิดไมค์บลูทูธ <laughs> พกไปด้วยนะครับเราก็จะพอเจอไร่นาเราก็จะจอดแล้วก็ส่องไปตามทางนะครับ ส่องไปเรื่อยนะครับ เก็บไปเรื่อยนะไปเลยครับ ตามมาชมกันครับไปเรื่อยๆครับผมตัวแรกครับท่านผู้ชมลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วนี่ครับ ได้มาแล้วครับ1ตัวครับ ตัวแรกครับผม <laughs> เป็นลูกกบครับ เป็นลูกกบ ไม่ใช่อึ่งนะแถวนี้จะไม่ค่อยมีอึ่งกันจะเขียดกับลูกกบ อึ่งยังไม่ออกนะครับ ต้องไปในป่า อันนี้ตามทุ่งนาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขียดนะกับกบนะครับ ไปนะครับ ไปต่อกันเลยลุยกันเลยครับผม ไปครับ ตัวที่สองมาดูกันครับ จะตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ ไปแล้วเด็กๆลงรถไปแล้วครับท่านผู้ชม นั่นแหละ ไปแล้วครับ นี่เป็นไง ที่จับประดิษฐ์เองครับท่านผู้ชม ประดิษฐ์ที่จับเองนะครับ จับเขียดครับ เขียดครับท่านผู้ชม จริงๆมันจับได้หลายตัวแล้วนะ ระหว่างเห็นไหมนะครับ อยู่ในนี่แหละมันได้หลายตัวแล้ว แต่ระหว่างทางที่เรานั่งรถมาเนี่ย เพิ่งจับได้2ตัวนะครับ จับอยู่ก่อนที่เราจะออกมานี่ก็ได้ตั้งเยอะแล้วนะครับ ไปลุยกันต่อครับท่านผู้ชม ติดตามกันเลย ชมยาวๆกันเลยครับผม ครับ ตรงนี้นะ เราจอดรถแล้วครับ แล้วก็ ลงนะครับ ลงเก็บเขียดกันเลยครับ ที่ อันนี้เป็นทอมเองนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ก็จะลายตาหน่อยนะครับ เขียดครับช่วงนี้นะ ข้างไหลทางเนี่ยมีแต่เขียดเลย เขียดทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ฝนมันหยุดมันก็ยังพอได้ ได้นั่นกล้องหน่อยนะครับ เพราะว่าทอมใช้ กล้องมือถือนะครับ เพราะโกโปรใช้ไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้มันเอาเข้าคอมไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้มือถือตัดต่อกัน แล้วก็ถ่ายคลิปไปครับ ไปครับ ลุยกันต่อ เนี่ยซาเล้งก็จะตามไปครับ <laughs> ซาเล้งขับตามคนนะครับ ไปครับ ลุยกันเลย สนุกครับ สนุก ไปเลยครับ เนี่ยครับ ไปเลย ลุยต่อครับ ไอ้เจ้านี้มีสวิงไว้นะครับ สวิงตักปลานะครับ ใช้งานใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับท่านผู้ชม สวิงตักปลาเอามาตักจับเขียดจับกบนะครับ แต่ถ้าไม่มีสวิงนี่ไม่ได้กินนะ มัน ไปเร็วมากเลยนะครับ เร็วจริงๆอ่ะ เพราะว่าฝนมันเริ่มหยุดแล้วนะ กบเขียดมันก็จะเริ่ม ไม่อยู่นิ่งแล้ว ลนดินมันเริ่มเห็นไหมถนนมันเริ่มแห้งแล้วครับ ขอบถนนนะ เริ่มแห้งนะครับ ส่องไปก่อนนะครับ ลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวมาดูตัวเขียดกันครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ เนี่ยตัวไม่ใหญ่นะครับ เขียดครับ เขียดไปดูครับ นี่เนาะ จับได้แล้วครับ สวิงตักปลานะครับ นอกจากจะตักปลาแล้วยังจับเขียดจับอึ่งได้นะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม ชมกันต่อเลยครับ ช่วงนี้ก็ฝนมันก็จะ ตก เกือบทุกวันนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดแบบว่ามีเวลานะ เราก็จะออกมาจับเขียดนี่แหละเขียดเนี่ยจะมีให้เราจับได้ตลอด ช่วงตลอดทั้งช่วง จะหน้าฝนหน้าร้อนหน้าอะไรเงี้ยมันก็มีให้จับนะถ้าเราขยันออกมานะ แต่อันนี้ก็คือเราออกมาจับอึ่งแหละแต่ว่าอึ่งมันไม่ค่อยมี เราก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายโอเคเห็นเขียดมันเยอะนะครับ เขียด ข้างถนนข้างทางเนี่ย มันจะเป็นแถบเนี้ยจะเป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนา ของชาวบ้านเขาเราก็จะ ไล่หาจับนี่แหละตามข้างทางนี่แหละครับ เพราะว่าทางมันก็ไม่รกดีนะครับรู้สึกว่ามันก็ปลอดภัยดีแหละสำหรับเราที่แบบส่องไฟไปตามทางนะครับไม่เสี่ยงกับพวกงูพวกอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีสวิงนี่แบบก็จับมันได้เร็วหน่อยนะ ตามคลองตามอะไรเราส่องหมดนะครับนี่แหละครับวิถี ชีวิตของเด็กชนบทนะครับ ก็มีความสุขไปอีกแบบนะครับ ไปเรื่อยๆครับจับไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศพาเด็กๆออกมามีกิจกรรมร่วมกันก็ถือว่าดีครับเด็กๆได้เรียนรู้นะครับ ในการหาอยู่หากินเนาะ โอเค อยู่วะ นั่นแหละ เออ <laughs> สู้ชีวิตขนาดเลย มันหลายอยู่เด้เขียดน้อยอ่ะคันเอาทันน่ะ สำคัญคือมันเอาบ่ทันเนี่ย เออ เอาไหม อามปั๊บ แม่นปะล่ะ เออ ของหน้ามันหนักแล้วเนี่ย
เงาแล้วหนัก
ไปแล้ว มันไวมากอะเพราะว่าฝนมันเริ่มอันนี้แล้ว ฝนมันเริ่ม เพราะมันตกโดนแล้วไง กบมันก็เขียดมันก็ เริ่มแคะแล้ว คุณอะอามมันบอกคุณ บ่แม่นบ่ เดี๋ยวเอาเนี่ยเอาในใส่กระสอบก่อนนะ มันโหลดออกมามันหลายอ่ะ เฮ็ดจังได๋
อันนี้คงจะเปิดเขา ได้สามตัว
ลงวะ
เอาลงลงลง
บัดยามจังซี่บัดอันลงยากบัดเทื่อนั้นโดดออกก็มี
ประตูมันเสา เอ้ย อาศัยจังหวะ
อ่ะ หุบไปไหมเจ้าป้าสิคุบได้เด้ เออ
สามตัว
คุบบ่ทันกันก็มีเว้ยเป็นมันแค่แล้วเนาะมันแบบว่ามันฝนมันตกโดนแล้วเนาะ มึงละกูหูแล้ววันนี้
ตามมา
โอ้โอเคไปเลย ไปลุยต่อ เวลาไม่รอเรา